สวัสดีครับ ชาวนักสะสมเหรียญทุกท่าน วันนี้เรามีเหรียญสิบของรัชกาลที่เก้า ลักษณะเหรียญ ด้านหลังกับด้านหน้าตรงกันข้ามกัน ถ้านักสะสมเหรียญคนไหนสนใจ ก็ติดต่อเรามาได้ ลักษณะเหรียญ ด้านหลังกับด้านหน้า ตรงกันข้ามกันครับ เหรียญนี้อยู่ฝั่งลาว มีเหรียญเดียวนะครับ ถ้านักสะสมคนไหนสนใจ ก็ติดต่อทางเรามาได้ครับ ลักษณะเหรียญ ด้านหลังกับด้านหน้าจะตรงกันข้าม กัน ไม่เหมือนกับเหรียญทั่วไปครับ
รัชกาลที่เก้า
เหรียญสิบของรัชกาลที่เก้าครับ ด้านหลังกับด้านหน้า ตรงกันข้ามกันครับ ถ้านักสะสมเหรียญคนไหนสนใจ ก็ติดต่อทางเรามาได้ครับ นี่ครับลักษณะเหรียญ ด้านหลังกับด้านหน้าจะตรงกันข้ามกัน ไม่เหมือนกับเหรียญทั่วไปครับ ครับ ถ้านักสะสมคนไหนสนใจ ก็ติดต่อทางเรามาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ